เครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะมีดีกว่าการชั่งน้ำหนักยังไงไปดูกันค่ะ จากแบรนด์ autobot เครื่องแข็งแรงมีน้ำหนักทำจากกระจกหนาอย่างดีเลยค่ะ ก่อนใช้งานให้ต่อบลูทูธเพื่อเชื่อมต่อกับแอปก่อน วางตำแหน่งเท้าให้ตรงจุด แล้วดึงสายตัวนี้ขึ้นมา ตำแหน่งนิ้วโป้งให้อยู่ตรงนี้ หน้าจอก็จะเริ่มแสดงผล จะวัดมวลต่างๆในร่างกายของเราทุกอย่างเลยค่ะ เป็นเครื่องที่นิยมใช้ในฟิตเนส ตอนนี้เราก็สามารถซื้อมาใช้ที่บ้านได้แล้วนะ มาดูกันค่ะ ระหว่างที่เราชั่งน้ำหนักแอปก็จะแสดงผลแบบนี้ นัดชั่งก่อนกินข้าวและก็หลังกินข้าวนะคะ เครื่องมันจะบันทึกประวัติทุกครั้งเลยที่เราใช้งาน วิเคราะห์แบบละเอียดมากตั้งแต่ไขมันแต่ละส่วนแขนซ้ายแขนขวา หน้าท้องขาซ้ายขาขวาบอกหมดเลยค่ะว่าตรงไหนมีไขมันส่วนเกินมีไขมันเยอะวัดได้ทั้งน้ำหนักตัวไขมันมวลกล้ามเนื้อมวลกระดูกและยังบอกเซลล์อายุของเราด้วยนะ อัจฉริยะจริงๆค่ะ ผลการวัดไขมันในร่างกายเนี่ยนัดเยอะมากแต่นัดไม่แปลกใจเลยค่ะเพราะว่าชอบกินของทอดของมันแบบสุดๆเลยใครที่กำลังลดน้ำหนักหรือกำลังดูแลสุขภาพตัวเองอยู่มีเครื่องนี้ไว้ก็ช่วยวิเคราะห์ได้ดีเลยค่ะว่าเราควรจะลดตรงไหนถ้าค่าสีเขียวเนี่ยจะดีสีฟ้านี่คือต่ำเกินไปถ้าค่าสีแดงอันนี้เกินมาตรฐานอันตรายต้องระวังค่ะและบอกแม้กระทั่งอายุร่างกายของเราของนัดก็แก่เกินอายุจริงหนึ่งปีตอนนี้นัดก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ต้องลดต้องระวังคือไขมันเรายังสามารถเลือกดูรายงานได้ด้วยนะจะปริ้นจะแชร์เก็บไว้ดูก็ได้บอกได้ละเอียดมากๆนัดก็ได้คะแนนร่างกายแค่หกสิบแปดเองค่ะปีนี้ต้องออกกำลังกายและดูแลสุขภาพอย่างจริงจังแล้วค่ะเพราะว่าร่างกายเนี่ยมีแต่ไขมันแทบไม่มีกล้ามเนื้อเลยและยังสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจเราได้ด้วยแค่กดเริ่มการวัดแอปก็จะเปิดเลนส์กล้องขึ้นมาเอานิ้วชี้ไปวางที่ตำแหน่งกล้องกดค้างไว้และรอผลตรวจสักครู่ก็จะแสดงผลทันทีนัดว่าเครื่องนี้คุ้มค่าคุ้มราคาใช้งานกันไปยาวๆเลยค่ะและใช้งานกันได้ทั้งบ้านเลยนะหากเพื่อนๆสนใจนัดลงลิงก์พิกัดร้านไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ